งวดนี้รวย
ป้าครับขอโจ๊กพิเศษหมูสับหนึ่งครับ
ป้าลดให้ดีไหม
ร้านเล็กยังใจดีเหมือนเดิมร้านค้าขอมอบโปรดีๆค่าส่งสิบกิโลเมตรสิบบาทเริ่มเจ็ดกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโรบินฮูด
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
เพราะเชื้อไวรัสจัดการยากขึ้น
โซฟาแหล่งสะสมเชื้อโรค
เดตตอลสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สุดของการปกป้องจากเดตตอล
ผ่านการทำงานมาทั้งวันก็ต้องไม่ลืมใส่ใจตัวเอง ซินไฟเบอร์จาก Fast Pharma มีจุลินทรีย์ดีจาก ยู เอส เอ ไฟเบอร์คอลลาเจนไตรเปปไทด์อืมอร่อยใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จาก Fast Pharma
สำหรับผมเปลี่ยนมาใช้ซอฟ Original ช่วยลดกลิ่นปากใต้แมสที่เป็นๆหายๆได้จริงไม่แถครับ
กระเทียมมีประโยชน์อลิเซีย ห้าพัน ของขาวละออสกัดจากกระเทียมสดของไทยให้สารอลิซินเลือกคุณภาพเลือกขาวละออ ยาแคปซูลกระชายดำขาวละออ
มีกระชายดำโจไม่รู้ล้มหมากระทืบโรง
เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่ง จี อาร์ ในตัวคุณ New Fortuner จี อาร์ Sport Raise your pride ambition สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ชุดที่ป้องกัน ชุดที่มั่นใจ ใช้เพาซิลเวอร์นาโนพิสูจน์แล้วจากญี่ปุ่นช่วยฆ่าเชื้อไวรัสได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียสะอาดหอมเพาซิลเวอร์นาโนช่วยฆ่าไวรัสลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นจึงตรา ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
โปรเลือกได้แรงกว่าเดิมที่บิ๊กซีถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้สมาชิกบิ๊กพอยต์รับส่วนลดสูงสุด ห้าร้อย บาทหรือรับเลยส่วนลดทันทีสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทพนมรุ้งข้าวกะหอมมะลิเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่บิ๊กซี
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เราเคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic เวอร์แก๊สแก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊สเท่านั้น ดี Health และ Elite Health จากเมืองไทยประกันชีวิต
สิบโมงสี่สิบเก้านาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับผมอยู่กับตูนปริญญาเราว่ากันต่อ